ไปไปไป กลับบ้านกลับบ้านเฮาบัดนี้ นอนสดๆ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ลูกหล่ะ จ๊ะเอ๋ สบายดีป้าลุง อีหล่ากลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้ มาเข้าฮ่มก่อน เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาบัดนี้กะ ป้าโธ่ เครื่องของเต็มอะยึอะยะอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเด้อบัดนี้ กลับบ้านกลับซ่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดมื้อฮอดยามแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วมื้อนี้ เฮาเก็บเครื่องเก็บของ กำลังสิเดินทางกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาอยู่กะ 6 มื้อ 5 คืน ป้าโธ่ พี่น้องเอ้ย เครื่องของกะส่ำตะครัวหนึ่งบัดทีนี้ เต็มอาญะ โอ้โห โอ้ยเนาะ เต็มคันรถหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนมาเสื้อผ้าคาคิง ไป บาดนี้ ขนเครื่องขนของลงไปไว้รถก่อน เพราะว่าทางน้องเจนนี่เฮาก็อยู่ในห้องเด็กพุ้นน่ะ ตึกเด็กพุ้นน่ะ ยังทันได้ ยังต้องไปเซ็นไปหยังออกอีกอยู่พุ้นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นกำลังเคลียร์ให้อยู่ จักเพิ่นสิว่าแนวใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ส่งนี่เด้อ
โดย
เอาเรื่องเลย
นี่กะที่นุ่งที่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องบิวลี่ลูกสาวมานอนนำ 2 คืน ซื้อมาให้เพิ่นนอน เมือปะจ้อย คิดฮอดแม่ตู้กับพ่อตู้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย กลับบ้านกลับช่องก่อนบาดนี้ เนาะ บลุมพุ่มพั่ว หนักกันเนาะ ไป เอาเทื่อละหน่อยก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะมาเอาใหม่ โอ้ย โอ้ ไป ไป โอ้ย โอ้ หลายดีเลาะ โอ้ย ไปไทยเป็นปียังบ่ส่ำนี้ <laughs> ตอนไปเฮ็ดงานอยู่ไส อยู่ชั้น3พี่น้องเอ้ย เนาะ หมูมีขั้นไดเลื่อน บวกกับบริโนอนช้าบัดนี้ป้าโต สีได้ลอยเข้าไปคักเป็นยัง อึ๊บ อันนี้บ่จะบ่ ในตู้เด้อครับไปในตู้ เลย โอ้ย ลากชากชู เครื่องนั่งบิว ขโมยนั่งบิว นางละ อึ๊บ อ๋อเต็มเลยเนาะ สีนอนอีก อึ๊บ นี่กับแพมเพิร์สสาวน้อย มาฝากเมื่อคืนนี่ เอ้าหลานเบิ่งฮดหลาน หาเกิดนี่ 3-4 เดือนมาแล้วใส่ เต็มห้องพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่ก็ได้ ทีมงานกู้ผอกกู้ภัย มาสแตนบายอยู่นี่เลย มีเหตุด่วนเหตุไล่ก็ไปเลย เนาะไป ขึ้นไปต่ออีก อาจารย์แล้วขึ้นไปเอาแป๊บเดียวก็ได้แหละ ว่าที่เรา กระเพราอยู่ ป้าโธ่ ตู้นี้นอนๆนี่โดนเนาะ เมื่อยแห้งดี นอน <laughs> เย็นสบาย ไป ไปพี่น้องเลย อู้นักเทศตัวนี้ นักดีนี่ พอนักดีนี่ โอ้ ฮะ
มีรถให้เช่าอยู่
คือบ่แจ้งเพิ่น
ฮะ
เครื่องร้ายบอก
โดย
ให้เพิ่นเอาค้นให้
แจ้งให้น่ะ
อยู่ลุ่ม
ชั้นสองเด้พนักงาน
ชั้นสอง
จากไหนเฮาบ่จักก็เฮ็ดไปซี่เลยแน่เนาะ
เดี๋ยวสิพายอะไรนี่
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วแม่นบ่
โดย
ยืมนึกว่าหล่อจังนะคักแค่นี่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ไปไปไป เฮาก็บ่จักว่ามีเพิ่นคนฮะ น้ำแม่เนาะ สมมันกัน เอาให้เพิ่นกินก็ได้บ้างนี่ ไม่ใช่เลย พยาบาลเพิ่นนี่ หิวน้ำกับ ไปใช่เลยไปเลยผู้ลุบๆลงเนี่ยพยาบาลก็โอ้ย นักเว้ยออกด้วยอีละ ที่นอนตำหัวจะได้ โอ้ย กับไผกับบ่อยากน้ำนี่เนาะ อยากอยู่บ่โอ้ยแสนเบิ่ง มาเอา น้ำแจกพยาบาลก่อนพี่น้องเอ้ย ใช่อันนี้บ่
ตะลุงกับเสือนี่ ตัวแซ่ตู้ได้
มันนักน้ำมันนี่ เอา เด้อน้ำเด้อ
โดย
โดย พี่น้อง
ขอบใจอยู่ดีมีแฮง
โดย มาหวยพ่อนเป็นแท้ จะเว้าตามข่อยเด้อ เอา แถมอีกก่อน ฮะ แล้วข่อยมันนั่นได้ข่อยเอา
ขอบใจ
โดย เบิ่งช่วงสิบ่มีแห้งสิดอก
ที่นอนได้บ่แถมมันบ่
เอาบ่ไปนอน ว่าได้สิเอาอีว่านี่
เอาให้เอาหมดคันไหนจะเอาหมด
บ่อัน
ผมปฏิเสธก็น่าสิเสียใจ
มันของเก่าเด้บ่อยากให้เอานี่ซะเอานี่ซะ เอาให้ซะ ใช่
ความดังกว่านั้นเนาะ
มีหยังเบิดเลย เอาเห็นเบิดเช้า โอ้ยพี่น้องเอาให้มันเบิดซะไปสู้กันกินเด้อโดย กินแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ โอเค ไป โอ้ไข่บัดนี้โอ้ยเบาย่อน แท็กซี่ให้เด้อ
มาแล้วก็สั่งสาม
ฮะ โยมเมื่อแล้วบ่หาเนี่ยมาชูกันกินจักเทื่อ กลับก่อนกลับก่อน เอา เอ้ยขึ้นมาอีกรอบนึงฉัน โอ้ย มันยังไปหาเจ้าเรามาคนเครื่องช่วยใครอยู่ โอ้ย หนัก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  ที่นอนน้องบิวนี่ เมื่อให้ลูกสาวที่ให้พยาบาลนี่ลูกสาวให้ โอ้ย โทษโทษ อึ๊บ ยังมีอยู่ได้พี่น้องบริเบิดเนาะ
สองเที่ยว เคยสร้างเพิ่นเอาด่าขึ้นลงมาเลย
เต็มรังรถนึง ไปพี่น้องขึ้นไปเอาอีกเที่ยวนึง
โอ้ย
เนาะ ไป กลับบ้านกลับบ้านเฮาบัดนี้ นอนสดๆเอ๊ะใจลูกละ ใจสบายดีป้าลุง อีหล่ากลับบ้านก็เด้อบัดนี้ มาเข้าห่มก่อน เข้าห่มเข้าห่ม ออกมาแล้วพี่น้องออกมาเด้อ น้องเจนนี่กลับบ้านแล้ว บ่รู้ นอนรับเฉยๆมาเฮือนครับบ่ มาเฮือนครับบ่ หึ มาบ่เฮือนครับบ่ เดี๋ยวกินนมนะ เดี๋ยวกินนมบ่รู้ <laughs> ยิ้มพอได้ ยิ้มมาเฮือนครับบ่ หึ มาเฮือนครับบ่ <laughs> ยิ้มพอนะ ยิ้มมาเฮือนเฮาเนาะ มาเฮือนเฮาเนาะ ยิ้ม ไปพี่น้องไอ้มือเฮือนเฮา บัดนี้ไปกันเด้อกลับกันเลยบัดนี้เนาะไป สบายดีไป
เครื่องลงก่อนบัดนี้เนาะ
กลับบ้านกลับช่อง
นอนรับคุย
รับปุยปุย
เจ้า เลย
สิคั่วไว้กว่าน้องบิวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดปากเพิ่นบอกนะ เพิ่นนี่คล้ายคืองูรอคาบเลย <laughs> แต่ผิวอ่อนแต่ว่าหม่องนี่คือสีอ่อนๆอยู่เนาะ
ไป
ไป ให้อุ้มบ่
มาเบิ่ง มาเบิ่งเฮือนเดซันก็จะให้เขาอุ้มบ่ใช่
<laughs> เดี๋ยวจะขับรถบ่รถจะขับรถไป
เนาะ
ไปเถอะเนาะ จะมาส่งไปฟัง
ให้อันนี้ก็ได้ให้ไป
โอ้ยยังนั่น
น้องเอาอีกแล้ว
ลงแบบนี้นะเตียงนี่
โอ้ย
ตัวนี้นะ
ตกคลองเลยผม
เฉียวกันไปได้นี่คือลงพุ่นนี่เนาะ
ชนกันบ่
บ่นะมันเลยโค้งนะ บ่ได้เฉียวดอกแบบเป็นรับ
คันนั้นก็ คันขาวนะมัน
รับใน
เนาะ
โอ้
คันนั้นก็บ่ได้พูเอ้าคือ
มียังก็ลงไปแบบนี้
หลายคันแท้
รถต่อกันบ่รถหัวขาดที่บ่
ก็มีแต่หัวบ่นะ หัวบ่ลูกขาด
บ่เราลงไปจอดได้ชื่อแล้ว
ตั้งเอาลงบ่ ตั้งเอาลงคัน
เกี่ยวมีแต่หัวเห็นแต่หัว
คันนั้นมันเลยโค้ง เวลาโค้งมาเนี่ย
รถยาว
บ่เลี้ยวนะเวลาก็ชื่อเลย ลงพุ่นเลยนี่แต่บ่ลงหนองไปสิให้
เอาน้ำเลย
เดือดหัวยาว ไปเมื่อ ต่อกันอยู่บ้านพุ่นแล้วบัดนี้เนาะ เฮ้ย เป็นไรบ้าน เปิดสั้นหัวค้อน
มันสนุกก่อน
หมดแล้ว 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 อิวลี่เจนนี่
จินนี่ เฮ้ยมาไหน
ป้าเพิ่น บาดคำ
บริจักไปมาทำมา
มันจักบ่ได้บอก
เอ้ยนี่มันยังแม่บิวอะไรบิว
โลดูล่ะโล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 
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงไปหาตาแม่ให้ร้านก่อน
ไปไปไป
ไปไปไป
มามามา
มามา ไป หาตาแม่ให้ลูกก่อน มาแล้วมาไม่ได้นี่ มาแล้วไปลูก
นี่ไปเป้ย
มาแล้วมาแล้วหาตาแม่ก่อน
ใส่
จักอยู่ใส่
เฮียรับประจักเนาะ ใส่เฮ้ย ใส่เฮ้ยบ้านนี่เฮ้ยโอ้โตโต นมก็ได้
เดี๋ยว
แล้วจังว่ากัน ตาแม่มีใส่
มีบ่
โอ้เห็นเนาะ
บ่เห็น
เตรียมเต้าไว้ให้เด้อ
นี่เต้า เดี๋ยวเต้าโอ้บ่ได้ชงเหรอมาไปชง
เล่นนุ่มข่อยบีบมาก
ไปไปชงนมให้หลานก่อน
ล่าง เออได้หน่อยหนึ่ง ก็ได้กินนี่ น้องให้ ไป น้องให้อยากนอน อยากนอนคือไอ้เลยบ่ลูก ไป โต้
ผู้ทางเลยสบายดีเด้อ
ให้กินช้าไง ไป กระดูกกลัว เปิดเย็นดาเด้อ
นั่งอยู่ได้เปิด
นอนลงนะลูก
มอนนั่งเลยล่ะ
เผาใกล้เลยเด้อเขา
แปะไป
เพิ่นบ่ได้ให้จับให้หยังมันนั่นมันผิวแบบมันบาง หาซุบมือซุบหยังใส่นี่ อยากนุ่มแหละ
อ๋อแล้ว
เอาผ้าให้ปูไอ้น้องเอานางเนาะ
อ่อนเป็นจีเรียบร้อย
โอ้ยผ่าบืดบ่อยาก
ด้วยมัน
อะไรปูนอนฮะ
ที่นอนนั่นเลยที่นอนห่อมา
มาดุมา
ได้ที่นอน
นอนหันก็ได้นะหัน
มาจับลูก ลองดู
ตึงซะ
จะขึ้นเจ้าไหนนะ
เออ กินนม มันอยากนม
เบิ่งเอ้ยเบิ่งนั่งลงแน่ นั่งมานั่งเบิ่งแน่
เพื่อนได้
เอาปูเอาก็ได้
เอาเบื่อ
จะจับน้องนะลูกเด้อ
เบิ่งกันแล้วแล้วบัดนี้ ให้อยากกินนมถึงเวลาเพิ่นเรียนดูดนมนะ เนี่ย
คนช่วย
คนช่วยของป้าได้นะ
ช่วยของป้ายินดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอยทางจะได้เนาะตัว
ได้แล้ว
เนย
ไม่เลยอ้วนเลย
ป้าโต มาเทือนถึงซานเรียบร้อย
เครื่องลงป้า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 
ไปเครื่องเต็มกระบะ
ปล่อยลงไว้ที่ก่อนของอยู่ของกินยัดมาเลย
ดืด เน่าบ่ได้บ่จัก
ไปทางนี้ลูกอ่ะ
อืม
ไป
เบิ่งแน่พอไปเรื่อยยุ่งจ่านี่
ดึงไปลูกดึงไป
บ่ยากนะบ่นี่นะบ่ได้ยากจังได๋บ่นี่คนเบิ่งน้องนะ
คนดูแลน้อง
ดึงไปอีกลูกดึงไปอีกดึงไปดึงไป
โอ้โห
เก่งเก่งเก่ง เก่งแน่นี่ คนเบิ่งน้องสบายน้องนี่ น้อง
เกินวะ
ได้ไปล้างมือกินนี่นะ
มือกล้องแม่ใบก็ได้ถ่ายใช่ คือของเก่า
โอเคพี่น้องเอ้ยก็มาฮอดเฮือน ถึงซ่านเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ก็ขอเพิ่นออกมาเพราะว่า ทางน้องเพิ่นก็ อาการก็ดีขึ้นแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็คือว่าแล้วเกิดก่อนกำหนดเนาะก็ต้องพังเบิ่งอาการ กันต่อไป คือก็เริ่มสิแห้งๆแน่แล้ว พี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติของมัน
ไม่ใช่ตัวตะกี้นะ
ไม่พี่เราล่ะ
เป็นไปที่แหละพี่น้อง
เจ้าตะกี้นะเจ้ายังหน่อยนะ
เดี๋ยวมันเพาะเก็ดออกเพาะเก็ด
ผูเอื้
ก็ได้มีแต่ว่าคำว่าเจ้าจะมือบ่ได้ล้างเลยจะไปบายเพิ่นบอกบ่ให้บายทุกที่
ให้สะอาด
แม่นเดี๋ยวมันมีมันหยังเชื้อในมือเฮานี่มันเข้าไป มัน
แต่ผ้าไหมแพรไหมเพิ่นยังให้
แม่นต้องไปซักคักใน
ซักเมื่อไหร่เนี่ย
ดูแลแบบมันละเอียดอ่อนดีนะมันเบาบางอยู่
บางคน ผิวคนหนู
อย่าดอกเดี๋ยวบ่แม่นเดี๋ยวว่าบ้านเฮาก็แข็งแรงเอง
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยตกเก็ตตกหยังโอ้ยโอ้ยโทษโทษ
อ่า นั่งแข็งมันก็เคาะของน้ำเลย
แพงน้องบ่ลูก
เอาผ่านุ่มนอกอีกลูกผ่านุ่มนอก
ปิดนมให้น้องด้วย
วันนี้แล้วสิอยากกินนมเนาะวันนี้ไว้เลี้ยงน้องนะวันนี้
อยาก ไปเบิ่งหอยไปแล้ว
เอาไว้ให้น้องกินน้ำนมเนาะ
ให้เลย
ไว้เลี้ยงน้องบ่วันนี้
เออ
เออเว้ยเห็นมันคือ
พี่น้องเลย
หอมแก้มมาลูกอ่ะ
โอ้ยบ่ข้าวหอมบ่อยู่
เพิ่นให้ใกล้
บ่ยังบ่ให้
หอมบ่ได้
หอมบ่ได้ น้องน้อยอยู่
หอมกี่มัน
มันมือตาเบิ่งก่อนจัง
น้องวิวเนาะ
หอมป้าแพงหอมป้าแพง
หอมกี่น้องเนาะ หอมไปรอดผ่านั่นกะ คิดไว้เป็นแก้มน้องเด้
ตั้งไว้น่ะตั้งไว้เนาะ ตั้งไว้ตั้งไว้เออ
ยาดอกสบายดี
แต่มันตกเก็ตนั่นก็โอเคแล้ว
เอ้ยอันแดง
ดูแล
น้องเอ้ย
นางมันแข็งมันก็พอของน้ำแหน่
โห
แต่ว่านี่ก็บ่เปิดเย็นนะครับอันนั้นลง
บ่ให้
ธรรมดา
บายเลยเงาะอะไรบ่ได้
อุณหภูมิธรรมดา
งอกบ่น่ะ
ต้องบ่ให้คนบาย
อ๋อแล้วเนาะ
นอน
ไปงอกบ่เห็นน้องบานี่สิงอก
น้องไปนอนนั่นแล้ว
เดี๋ยวไม่น่ะผิว
เอ้าใช่
อ่ะโอเคพี่น้องแกฮอดเฮือนถึงซ่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ช่างมาเตียงกัน หาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องไอ้น้ำก็บ่ได้อาบ พี่น้องพี่ที่จำได้ดีว่าสุดนี่นี่ ตั้งแต่ว่านนี่บ่เตียงถ่ายคลิปนะ เพราะมันจักมีหยังบ่ยาเนาะชุลมุนวุ่นวายอยู่โรงพยาบาลเราต้องไปเฝ้า เบิดคืนบ่ได้นอนเลยพี่น้องนอนน้อยหนึงแหละพอไปนอนเดี๋ยวเพิ่นให้เราก็ต้องหานมหาหยังให้กินแม่เพิ่นก็อยู่อีก หม่องหนึงลูกก็อยู่อีกหม่องหนึงมันก็เลยยากนุ่งตุงตุ้ยนี่เนาะ ก็ออกมาเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก็ มาน่ะพักฟื้นอยู่เฮือนเนาะ มาเบิ่งกินนมกินหยังเบิ่งถ้าเพิ่นตกเก็ดถ้าเพิ่นเซา ในผิวพรรณเพิ่นก็แม่นก็กินนมดีก็โอเคพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ดีขึ้นนั่นก็แม่นมื้อสองมื้อนี่แม่นต้องสิพาน้องเพิ่นข้ามไปฝั่งไทยเนาะ เอาแต่พักผ่อนก่อนให้แม่เพิ่นพักผ่อนก่อนจักมื้อจักสองพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เมื่อยให้เพิ่นกินน้ำร้อนน้ำหยังอาบน้ำร้อนก็คักก่อนจังว่ากันเนาะ จะได้ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนสบายดีพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อย